บาดาลพระพญานคราชบอกให้ฉันดำดงอ่ะ มาตามหาเนื้อคู่ คือแม่บอกว่ามีชายคนไหนโดนตัวเราแล้วเนี่ยเขาไม่คันอ่ะนะ
อืม
ผู้ชายคนนั้นก็คือเนื้อคู่ของฉัน ทีนี้ฉันมาเจอเธอ
ไม่จริงหรอก
จริงจ้ะ เชื่อเถอะพูดแล้วก็เชื่อ นี่จ้ะนี่จ้ะ จริงจ้ะจริง เฮ้ย มันทุเรศลูกตานี่พอแล้ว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 นี่
ทำไมมันต้องไปทั้งขาเลย
ขยันกระซิบ แล้วไม่ล้ำเองด้วย
ไม่
อายอาย
รู้จะพูดไงก็มันแล้วอ่ะ
อายแล้วงานหน้าไม่กล้ามาสาวแล้ว
เอาอย่างนี้แล้วกัน ฉันไม่รู้ว่าที่เธอเล่ามาน่ะมันจริงหรือว่าไม่จริงมันพิสูจน์ไม่ได้ แต่ฉันอยากจะรู้ว่าเธอรู้จัก เขาสามร้อยยอดหรือเปล่า
ไม่ได้
ถ้าเธอรู้จักงั้นเธอบอกทางฉันหน่อยฉันจะไปหาพานทองที่เขาสามร้อยยอด
ออกจากวัดนี่ออกจากซุ้มวัดนี่ก็ตรงเรื่อยทาง เลี้ยวตรงเรื่อยทางเลย อุ้ย
เบล มึงอะไรของมึงเนี่ย
นะ ตูดเริ่มไม่ทำงานแล้วอ่ะ มันไม่มีความรู้สึกแล้ว
เฮ้ยนั่นเองดึงแล้วเหรอวะน่ะ
นะ
ดึงข้างหลังปิ้นขนาดนั้นข้างหน้ายังไม่ปูนเลย
อันนี้ซีเมนต์นะ ปูน ปูน
มันแปนอะ
อ่ะ เล่ามา
มันแปลง
เอามาบอกทางมาดิออกจากวัดเลี้ยวไหน
มัน เลี้ยวตรงเรื่อยทาง
เลี้ยวตรงเลือกทางไป
เลี้ยวตรงเรื่อยทางพี่จะผ่านบ้านคนพี่จะผ่านอายผ่านอะไรไปเรื่อยกันน่ะ
ผ่านอายไลเนอร์
อย่าทะลึ่งอย่าทะลึ่งผ่านร้านค้าผ่านบ้านคนผ่านวัดผ่านอายอะไรไปทั่ว
ทุกอย่างเนี่ยคือเขาเรียกว่าผ่านอายผ่านไปเรื่อยอ่ะ
ใช่ผ่านไปน่ะผ่านไปผ่านอะไรไปเลยที่นี่ปุ๊บ
เออ
ข้างหน้าจะมี แม่น้ำนะพี่แม่น้ำใหญ่ๆเลยน่ะ
แม่น้ำใหญ่เลย
ใช่ถูก
เอออ่ะ
ทีนี้พี่จอดรถไว้
จอดรถไว้ที่ไหน
จอดรถไว้ริมตลิ่ง
อุ้ย ตะลิ่ง
ริมตลิ่งแล้วที่นี่พี่ก็ลงน้ำไปเลยเดินลงเข้าไปเลยพี่ไปหาเจ้าหน้าที่นะเจ้าหน้าที่ใต้น้ำอ่ะเขาจะอยู่นั่นแหละพี่บอกว่าขอเช่าจักรยานปั่น30 บาทชั่วโมงนึง
นี่แม่ในใต้น้ำเนี่ยนะ
ใต้น้ำ
มันเป็นสวนสาธารณะเหรอวะ มันมีคนเขาลงอ่ะ
ฟัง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 ก็ทำตาม
มีใครเข้าไปมั่งไม่ค่อยมีอะ
มี
เ
ที่นี่ปุ๊บพี่ปั่นจักรยานไปเลยตามทางไปเลย
อ่า
ใต้แม่น้ำอ่ะพี่ปั่นตามทางไปเลยพี่ตรงเลยทางที่นี่พี่โผล่มาพี่ก็
อืม เจออะไร
เจอเลย
เจอเขาสามร้อยยอดแล้วนะ
เจอร้านตั๊กแตนทอด
เจอร้านตะกแตนทอด
เอาละ สนุกสนานเราที่นี่มาก
ไม่รู้อ่ะหมด200กูเลิก มีแค่นี้
หมายถึงว่าไง
ใส่
เจอไหมเขาสามร้อยยอด
ที่นี่เขาอยู่ตรงไหนข้างๆร้านตั๊กแตนทอดใช่
อยู่ตรงนั้นเลยเหรอ อยู่ข้างร้านตั๊กแตนทอด
ใช่ถูก
เขาสามเอาแบบนี้งั้นเธอไปหาพานทองแทนฉันแล้วกัน
เอาแล้วก็จะให้บอกทางทำเพื่ออะไรที่นี่
ก็มันไปยากก็รู้ทางก็ไปให้หน่อยสิ
ใช่ ฉันไม่กินตั๊กแตนทอดเลยสิ
บอกตรง
เออ
เอาเป็นว่าเธอไปหาพานทองให้ฉันก็แล้วกัน3 วันถ้าเธอหาไม่ได้ฉันสอนสิงห์ยอมแต่งงานกับเธอพอใจไหม
เขียนตลกสัญญายืนยันว่าจะแต่งงานอ่ะ
เอาอะไรอ่ะ สัญญาอะไรอีก ไม่เอา
ไม่เอาเหมือนกัน
ไม่ต้องเขียนหรอกน่าจะเขียนทำ
อย่า
ฉันไม่เขียน
ไม่ไป
ขอได้จากมาบ้าน
ต่อรอง
พระบาทจนนี่นะคืออะไรเป็นตัวเองอันนี้ที่คนงานคนนี้นะคนหัวกินไว้ ที่คนทางพระบาททองเนี่ยพระนี่โอระ
ฮะ จริงหรือนี่
โอ้ย รู้เรื่องยังไงเนี่ย กูพูดเองยังไม่รู้เรื่องเลย
เอาเขียน จะแฉะเขียนเลย ฟังที่เราพูดนะ แล้วก็เขียนตามด้วย นะ
เราจะต้องมีอยู่ในใจเราต้องไปอะไร
นึกว่าใครมาพากอะไร
อยากรู้ว่าจะฟังรู้เรื่องไหม ข้าพเจ้าสอนสิงห์ได้ใช้นางสาวดำดงไปหาพานทองที่เขา300 ยอดภายใน3 วันถ้าหากว่าหามาได้เราสอนสิงห์จะยอมแต่งงานด้วยลงนามสอนสิงห์อเนกลาภ
นะ ไปเอายามาฉีดไปตัวนี้ร้องเยอะว่ะ จะโดน
อ่านดิ
ทำอะไรอ่ะ
ประทับตา
วางหน้าวิธีด้านโน้นด้วยนะ
เล่นไปแล้วนี่มาหรือเปล่า